วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูการ ปล่อยปลานะคะ ก็เราก็ไปได้ปลานิลมาเนี่ยปลานิลประมาณ2หรือ3นิ้วเนี่ยได้มาประมาณ200ตัวนะคะ แล้วก็ปลาหมอนี่ก็50ตัว เราก็จะเอามาปล่อยที่บ่อบัวกระด้งตอนนั้นที่เราเคยบอกว่าน้ำมันแห้งแล้วก็ ปลาคาร์ฟเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ตอนนี้เราเอาปลาคาร์ฟออกแล้วนะคะเอาปลาคาร์ฟขึ้นมาไว้ข้างบน แล้วก็เอาปลานิลเราจะปล่อยปลานิลไปเพราะว่าปลานิลนี่เขาก็เป็นสัตว์ที่เราสามารถจับออกมาเป็นอาหารได้ด้วย แล้วเขาอยู่สามารถอยู่กับปลาอื่นๆได้ไม่ว่าจะอยู่กับปลาช่อนหรือว่าปลาหมอนา เขาก็อยู่ได้หมดนะคะจะเป็นปลาตะเพียนปลาอะไรเขาเรียกว่าปลาเบญจพรรณนะคะ เขาก็สามารถอยู่ได้ที่เราซื้อมานี่ก็ประมาณ2นิ้วตัวหนึ่งก็ประมาณ2.50 บาทนะคะ ก็นี่ทำการปล่อยไปแล้ว กระป๋องนี้ก็มีประมาณ100ตัวนะคะเนี่ย ก็คิดว่าคงจะรอดแล้วแหละเพราะว่าตัวเขาก็เริ่มใหญ่พอเราได้มาเนี่ย เขาจะใส่ถุงมาให้ใช่ไหมคะพอใส่ถุงมาเราก็จะเอาถุงเนี่ยลอยไว้ในบ่อก่อน สักประมาณสัก10นาทีให้เขาน้ำเขาชินกับปลาก่อนก็คือยังผูกถุงอยู่แล้วก็เอาถุงลอยไว้ในบ่อนั้นเลยค่ะ แล้วก็ประมาณ10-20นาทีแล้วก็มาแกะถุงใส่ กระป๋องน้ำ แล้วก็ปล่อยลงไปในบ่ออีกทีหนึ่งบ่อนี้จะเป็นบ่อที่เลี้ยง เคยเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะตอนนี้น้ำก็ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเท่าไหร่สามารถเลี้ยงปลานิลได้เลย แล้วก็มีบัวกระด้งอยู่ด้วย บัวกระด้งนี่ก็ทนทานมากเลยค่ะตอนหน้าน้ำแล้งน้ำแห้งเนี่ย ก็นึกว่าจะตายแล้วแต่ว่าหัวเขายังอยู่ใต้ดินพอฝนตกมาพอน้ำขึ้นมาก็ เป็นเลยค่ะ สวยงามเหมือนเดิมเลยแต่ตอนนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ใบบัวก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ เราก็เลยเอาปลามาปล่อยไว้เพื่อที่จะได้เอาไว้เป็นอาหารหรือว่าถ้ามันเยอะมากเราก็ได้เอาไว้ขายได้ด้วย นี่บัวกระด้งกำลังออกดอกเลยนะคะดอกเขาก็จะมีสีขาวพอบ่ายๆ ก็จะเป็นสีชมพูชมพูแล้วดอกเขาใหญ่มากเลยนะคะ แต่ใบของบัวกระด้งเนี่ยจะมีหนามเยอะถ้าเราลงไป จับปลาหรืออะไรเนี่ยจะลำบากหน่อย เพราะว่าหนามเยอะมากใต้ใบของใบบัวกระด้งเนี่ย ส่วนมากเราก็จะใช้อวนหรือแหเนี่ยนะคะจับ เวลาจะเอาจับปลาขึ้นมากินเนี่ยเราก็จะใช้ตะข่ายหรือว่าแหนะคะหว่านลงไปในบ่อก็จะติดปลามาเพราะว่าเวลาเราเอาปลามากินเราก็ไม่ได้ใช้จำนวนเยอะใช่ไหมคะนิดๆหน่อยๆประมาณ10ตัว20ตัวก็พอกินแล้วก็คือจะใช้พวกแหหรือว่าพวกหรือจะเป็นตะข่ายในการจับปลาค่ะ นี่อ้าวมีปลาหมอหล่นมาข้างนอก เจอปลาหมอได้ตัวหนึ่งแต่เราซื้อมาประมาณ50ตัวนะคะ ปล่อยไปด้วย ปลาหมอก็เป็นปลาหมอพันธุ์อะตัวแบนๆใหญ่ๆอะ ปลาหมอนี่ก็ตัวละ5บาทเลยนะคะ แพงมากตัวเล็ก แต่ปลาหมอนี่เขาทนเขาไม่ค่อยตายง่ายๆเวลาซื้อมาเนี่ย คลิปนี้เราก็เลยเอาการปล่อยปลานิลแล้วก็ปลาหมอในบ่อในสระนะคะ เอาไว้กินมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน